สวัสดีค่ะ รถสวยราคามิตรภาพนะคะ 79,000 บาทค่ะ Ford Ranger ปี 03 นะคะ รถกระบะแคปพร้อมใช้งานเลยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลไปกันได้ ใช้งานได้ดีแน่นอนค่ะทุกท่านไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดันนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ ขับดีประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ทำระบบแอร์มาใหม่นะคะ เย็นสบายทั่วทั้งคันค่ะทุกท่าน ด้านหลังยังเย็นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกระบะนะคะ 79,000 บาทค่ะพวงมาลัย power ช่วงล่างดีศูนย์ตรง มีล้อแม็กขอบ 17 นิ้ว ดอกยางพอได้นะคะ กระบะปูมาเรียบร้อยค่ะทุกท่านโช้คใหม่4ต้น คัสซีสวยค่ะ ไม่ผุไม่ดามนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบ สีสันรอบคันสวยค่ะ เดิมๆบางๆทั้งคันนะคะ 79,000 บาท ราคานี้ราคามิตรภาพเลยทีเดียวหาไปใช้งานอยู่นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน ทางด้านผู้ขายมีบริการขับส่งด้วยนะคะ สนใจทักไปคุยโดยตรงได้ค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ